สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่1ธันวาคม2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตอนมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศกันนะครับแจ้งวันหยุดนะครับไม่มีธนาคารผู้ออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์ที่นะครับ เอาวันนี้นะครับบรรยากาศคึกคักนะครับ ผู้ชมหลายนะควายเข้าสนามหลายนะครับ ควายเอาปล่อยแปะก็มีนะครับควายงามก็เห็นอยู่นะครับเดี๋ยวมินสิพาย่างเลาะๆไปนะครับวันนี้เพื่อได้ถามมานอนนะครับ คึกคักขึ้นแน่นอนวันนี้นะครับบรรยากาศแห้งนะครับ เนี่ยตัวแม่สาวหน่อยนะครับ25,000สั่นอ้วนไง สาวหาวสั่นประมาณนะครับสูงประมาณ120นะครับ
35,000 35,000.
เอา ข้างนั้น ควายใหญ่สูง135บวกนะครับ ควายหางดอกตัว <laughs> ควายหางดอก สาวน้อยสูง115บวก120นะครับ ฟอร์มดีนะครับ หุ่นดีนะครับโครงสร้างดีนะครับ สาวน้อยส่วนแคบๆนะครับมีอ่างน้อยๆข้อดีนะครับ โตตนดีขนาดนี้ สาวน้อยสายพัฒนา อ่างน้อยๆ ค่าจักบาทนะครับ
19,000ค่ะ
19,000นะครับติดมูลามานะครับ
แม่นค่ะแม่มันเป็นมูล่า
เข้มนะครับ แม่เป็นมูลาไปนะครับ อ่ะ สาวน้อยไฮบริดมูล่านะครับ หน้าตาเป็นควายไทยนะครับอัตลักษณ์มาเต็มนะครับแต่ว่านะครับมีผิวเข้มๆเล็กน้อยนะครับมูล่า19,000สายโค้งสางสายน้ำนมนะครับ
อันนี้พ่อเพิ่นเป็นเบิ้มจูเนียร์
พ่อเบิ่มจูเนียร์แม่มูล่านะครับ เอาไปพัฒนาสายน้ำนมนะครับสายโค้งสางนะครับ สายเบิ่มได้ทั้งสายเนื้อกับสายน้ำนมนะครับ เอานะครับพันธุกรรมสายเนื้อกับสายน้ำนมรวบบวกกันเบิ่งสับเบิ่งแผ่นหลัง เบิ่งแผ่นหลัง
เชื่องค่ะรับประกันความเชื่อง
นะครับ นะครับ ประมาณ30เส้นนะครับกระดานหลังครับ ผู้หางก็สวยนะครับหางไม่ดอกนะครับหางดำดี <laughs> ผิวเข้มดีนะครับเชิงการสวยผมนะครับเชิงการสวยๆ นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
099
099
157
157
4941
4941นั่นนะหนูนางฟาร์มพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามมึงเนาะ เอาสาวน้อยๆนะ อ่ะสายน้ำนมสายเนื้อนะครับ สายน้ำนมบวกสายเนื้อนะครับมูล่าบวกเบิ่มจูเนียร์นะครับเพิ่งกระบาลโหนก ข้อดีนะครับข้อดีหลังดีนะครับ เอาเบิ่งนะครับเอาไปล่องเบิ่งนะครับสำหรับ พัฒนาช่วงนี้ตลาด ควายงามอยากเงียบๆจังหน่อยนะครับเอาไปล่องเบิ่งครับล่องหันมาเล่นแบบ สายโค้งสางสายเหนือเบิ่ง ครับเลี้ยงได้ขายตลอดนะ ราคาครับ พอไปได้นะครับ สาวน้อยจักบาทนะครับ
328,000
28,000ถึงนะครับโครงสร้างสวยๆนะ28นะสูงประมาณ125ครับ ครับอ่างลึกๆนะครับเป็นสายอ่างลึกนะครับ ลำตัวใหญ่นะครับลำตัวใหญ่อ่างลึกๆนะครับถ่ายสวยนะครับ ข้อสวยนะครับข้อเต็มดีนะครับแต่ว่าเป็นสายอ่างนะครับ อ่างลึกๆนะครับ นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
064ครับ
064
6080
6080
328ครับ
328มีข้อมูลสายเลือดเพิ่นเป็นลูกสายใด
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกสาย
ลูกเก้าเจริญอายุ 12 เดือนครับ
เก้าเจริญ 12 เดือนเอาลูกสาวเก้าเจริญ12 เดือนเป็นครับเอาเบิ่ง นะครับมีความเพี้ยวสวยนะครับ เพี้ยวสวยแต่ว่าเป็นอ่างลึกส่วงแคบดีนะครับส่วงดีนะครับ ถ่ายดีส่วงดีสวาบแคบดีนะครับกระดานหลังสวย
สูง128ครับ
128 วันแล้วนะครับ นะครับอ่ะลองเบิ่งนะครับ นะครับ สายไฟงามนะครับ หุ่นสวยนะครับสายเก้าเจริญจะแบบสายนางแบบ <laughs> สายนางแบบนายแบบนะครับแต่สายเนื้อก็ต้องสายเบิ่มนะครับสิ่งงามคนละแบบนะครับนั่นครับ นะครับขวัญสองทางกับมีนะขวัญสองทางมีกระบาลโหนกดีวงเขาเปิดดีนะครับ นะครับ ได้ข้อนะครับ ว่าได้อ่างครับมักอ่างครับอ่างดีนะครับ ครับอ่ะอ่องข้อกับสามอ่องชัดเจนนะครับเล็บใส่ได้อยู่นะครับ เล็บกับงามนะครับลองเบิ่งนะครับ สูงประมาณ135นะครับ ครับ 130แม่ลูก 35,000เปิด 34,000นะครับ 34,000 แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกชายช้างอุดรนะครับ 34,000นะครับแม่ติดออกเหล่าเก่านิดนึงนะครับ หนามันขึ้นรอเลย <laughs> อันนี้หนาขึ้นรอแต่เราเล็บงามเนี่ย หนารอเล็บงามเนี่ยส่วงแคบดีนะครับสวาบแคบดีนะครับ ไข่กับ2 หน่วยนะครับ ไข่2 หน่วยนะครับ อ่ะ ทัดมาลาหูขวานะครับมีครับต้องหมักสวงแคบดีนะครับไฟหน่อยตัวนี้ครับเบื้องแม่เพิ่น นะแม่อยากออกเป็นเราเกาหน่อยหนึ่งแต่ว่าลูกทรงลูกมาสวงแคบดีนะครับ สวาบแคบดีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
062
062
120
120
8917
8917นะครับสนใจโทรมาสอบถามได้ครับนะครับ เป็นออกเล่าเก่าหน่อยหนึ่งนะครับ ลูกบ่เกิน3ลูก2เนี่ยประมาณลูก2นะครับ ลูกแรกครับเอาสาวลูกแรกนะครับ เขา มันจะได้กันนะครับ มันสดๆอยู่นะครับลูกแรกเป็นลูกไส้นะครับลูกชายช้างอุดรนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถาม หางดี นะครับ มื้อนี้ นะครับคึกคักนะครับ คึกคักตลาดมื้อนี้นะครับ แล้วให้แล้วหน้าเก็บเฟี้ยงแล้วนะ ฟางก็อัดแล้วนะครับขนฟางเรียบร้อยนะมื้อนี้นะครับ พุ่นนะครับ ในห้อย ควายงามเพิ่นก็ออกมา เอาออกมานะครับ มาแบ่งนะ พุ่นนะ แบบ145บวกก็มี เดี๋ยวยางเลาะเบิ่ง ยางเลาะเบิ่งนะมีคนขายมัน สาวน้อยๆอ้วนๆเนื้อแน่นๆอยู่ สาวน้อยขายจักบาทนะสาวน้อย
คู่นี้ยังได้36,500ครับ
36,500 2ตัวนะครับ สาวน้อย ครับไซส์แบบแน่นๆนะ กล้ามเนื้อสวย36,500นะ2ตัวนะครับ แน่นดีขนาด นะครับ สูงประมาณ120นะครับ สายโค้งสายกล้ามเนื้อ อ้วน นะครับ เอาไปขังใส่คอกน้ำหมูเนี่ยแยกกันบ่ <laughs> รุ่นนี้ <laughs> อ้วนตับ นะครับกลมบอกนะครับ
ไม่เลี้ยงไงครับ
รุ่นนี้นะ เป็นสายเนื้อนะข้อใหญ่ข้อหนาข้อใหญ่ข้อหนา นะครับ ข้อใหญ่ข้อหนาหลังสวยสวงสวาบแคบดีครับสวยนะงาม คุณนะกล้ามเนื้อสวยนะครับ ทุกเมื่อนี้ ตลาดควายงามอยากซ่าๆลงนะหันมานะครับแต่ว่าควายเนื้อกับพ่อไปได้นะพัฒนาสายเนื้อต่อกับ นะมันได้ขายอยู่ตลอดนะครับ ได้ขายไวกว่า <laughs> วางแต่อ้วนก็ได้ขายรวดนะครับ มี ในหอยในหางมันก็สื่ออยู่ตลอดนะครับเอาครับสนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
093
093
120
120
1125
1125นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ
คู่นี้จะได้36
นะ อ่ะนี่นะ นะครับ นะครับ2ตัว36,500นะครับส่วงแคบๆอ้วนๆนะครับ มื้อนี้ผู้ชมหลายๆนะครับผู้ชมหลายนะครับมื้อนี้นะครับ ควายกับเขาแน่นๆนะครับมื้อนี้นะครับ ควายงามกันหลายนะครับ เห็นข้างนี้เพิ่นนี่ เพิ่น140เพิ่น เมีย เพียงหัวไหล่นะครับ เพียงหัวไหล่ เพียงหัวไหล่ แม่สาวผมเนาะ
ครับผม
ค่าเจ้าบาทนะครับ
40ครับ
เปิดไป40,000ครับ40,000มา แม่สาวนะครับ
เพียงเมื่อละ
สูงประมาณ140บวก140บวกนะครับ ครับ โครงสร้างสูงนะครับส่วงแคบดีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
096
096
096
096
8583
8583
ครับผม
ครับ096แล้วก็096
ครับผม
นะแล้วก็8583นี่นะครับ นะครับ สนใจโทรมาสอบถามมันใหญ่วะ40,000นะครับ เปิดไว้นะครับ ขาหลายนะ สูงแบบ
เอ๊ะมันบ่ไปกินหรอกมันกินแต่
ประมาณหัวไหล่แอดมินครับแอดมินสูง170นะ140บวกนะครับ ตัวนี้นะครับ สาวใหญ่นะครับ เป็นสาวใหญ่นะครับ